สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เรามาคุยเรื่อง จำไว้อย่าลืม อพยพบทที่สิบสามข้อสามถึงข้อแปด
พระธรรมอพยพบทที่สิบสามข้อสามถึงแปด โมเสสจึงกล่าวแก่ประชาชนว่าจงระลึกถึงวันนี้ที่ท่านทั้งหลายออกมาจากอียิปต์จากแดนทาส เพราะพระเจ้าทรงนำท่านทั้งหลายออกจากที่นั่นด้วยฤทธิ์พระหัตถ์ อย่ากินขนมปังที่มีเชื้อเลย ท่านทั้งหลายยกออกไปในวันนี้ในเดือนอาบีบ ครั้นพระเจ้าทรงนำพวกท่านมาถึงแผ่นดินของคนคานาอัน คนฮิตไท คนอาโมไรต์ คนฮีไวต์ และคนเยบูส ที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับบรรพบุรุษว่าจะยกแผ่นดินนี้ให้พวกท่าน เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนม และน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ ท่านทั้งหลายจงถือพิธีนี้ในเดือนนั้น จงกินขนมปังไร้เชื้อเป็นเวลาเจ็ดวัน และวันที่เจ็ดจงมีสมโภชถวายพระเจ้า จงกินขนมปังไร้เชื้อให้ครบกำหนดเจ็ดวัน อย่าให้เห็นขนมปังซึ่งมีเชื้อ หรือให้เห็นเชื้อขนมปังในเขตของพวกท่าน ในวันนั้นจงบอกบุตรของท่านว่า ที่ได้ทำดังนี้ก็เพราะเหตุการณ์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงกระทำสำหรับข้า ขณะเมื่อข้าออกจากอียิปต์
มีเรื่องหลายเรื่องในชีวิต ที่เราควรจำ และขณะเดียวกันก็มีเรื่องหลายเรื่องที่เราไม่ควรจำแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือว่า เราชอบไปจำเรื่องที่ไม่ควรจำแต่เรื่องที่ควรจำเรามักจะไม่จำอันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะอันนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแบบไหนอย่างไร นะคะถ้าจะพูดง่ายๆคือว่า เรื่องดีๆคนมักจำไม่นาน แต่เรื่องไม่ดีนี่จำแม่นเหลือเกินและจำนานด้วยไม่ให้แม่นเดียวจำนานคำว่าจำแม่นเนี่ยแปลว่าจำนานนะนะฮะอันนั้นคือคือละเอียดละออทุกอย่างแต่เรื่องดีๆเนี่ยเราไม่ค่อยจดจำมากนักมันเหมือนกับเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องของเราอะไรต่างๆพวกนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีเนี่ยเป็นเรื่องของของของคนอื่นแต่เราควรสนใจทำนองนี้นะคือเป็นสิ่งที่ปัญหาที่เกิดขึ้นฉะนั้นสิ่งวันนี้เรามาคุยกันเรื่องว่าอะไรควรจำและอะไรไม่ควรจำเรื่องที่เราไม่ควรจำหรือทำไม ไม่อยากจะจำก็จะใช้คำพูดนี้ก็ได้ นะฮะเรื่องที่จำแล้วเนี่ยทำให้เกิดความเศร้าใจ จำแล้วเนี่ยทำให้เกิดความเสียใจ จำแล้วเนี่ยทำให้เกิดท้อใจ จำแล้วเนี่ยมันบั่นทอนกำลังใจ เรื่องต่างเนี่ย ทำไมเรา ต้องไปจำมัน ถ้าจะพูดกันตรงไปตรงมาเนะ คนที่เป็นโรคซึมเศร้า ก็มาจากเหตุผลนี้เหมือนกัน จำในสิ่งที่ไม่ควรจำนะฮะจำแล้วมันท้อใจจำแล้วมันเศร้าใจจำแล้วมันเสียใจจำแล้วเนี่ยมันบั่นทอนกำลังใจเรื่องพวกนี้ไม่ไม่ควรจะไป สนใจกับมันมากนักหรือไม่ควรจะให้มันอยู่ในสมองของเรา นะครับเหมือนกับชนชาติอิสราเอลเนี่ย นะครับ เขามีจำเรื่องที่เขาควรจำ นะฮะ เรื่องที่เขาไม่จำ เขาก็จะไม่จำการออกจากประเทศอียิปต์เนี่ยเป็นเรื่องที่เขาควรจำและมีพิธีในการระลึกถึงการออกจากประเทศอียิปต์ แต่เรื่องที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานในอียิปต์เนี่ยเขาไม่ค่อยจำอ่ะ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเราดูจากอะไรฮะ ดูจากพิธีที่เราเรียกว่าพิธีขนมปังไร้เชื้อหรือว่าพิธีปัสกาก็ตามแต่ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการที่ชนชาติอิสราเอลเนี่ยออกจากประเทศอียิปต์ นะฮะนั้นคนชาติอิสราเอลเนี่ยสิ่งที่เขาไม่จำอย่างหนึ่งว่าการที่ทนทุกข์ทรมานการเป็นทาสในอียิปต์เนี่ยเขาไม่ค่อยพูดถึงมากนักหรอก มันเป็นรู้อยู่แล้วนะแต่สิ่งที่เขาพูดถึงเป็นประจำและกลายเป็นพิธีสำคัญคือระลึกถึงวันที่เขาได้ออกจากประเทศอียิปต์ วันที่เขาได้ออกจากความทุกข์ยากลำบาก วันที่เขารับการช่วยกู้จากพระเจ้าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เขาอยากจะจำและก็ทำเป็นพิธีตลอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้คนยิวยังจำได้อยู่ ว่าเขาออกจากประเทศอียิปต์ได้เพราะอะไรอย่างไรวันนั้นเขามีความชื่นชมยินดีขนาดไหนนะฮะวันนั้นเป็นวันที่เขาชัยโยโห่ร้อง ภาคภูมิใจ นะฮะปลื้มปิติยินดีเหลือเกินอันนี้คือสิ่งที่เขา อยากจำ นะฮะเพราะเป็นเรื่องสร้างความภาคภูมิใจเขามันจะไม่ภาคภูมิใจได้ยังไง ทาสกลุ่มหนึ่ง ไม่มีอาวุธอะไรมากมายนัก ไม่มีคนนำเป็นเรื่องเป็นราวมากนัก แต่ เขาได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าให้หลุดพ้นจากความเป็นทาสอย่างอัศจรรย์ นะฮะอันนี้เป็นเป็นสิ่งเขาไม่เขาไม่ได้ไม่ได้ก่อกบฏ เขาไม่ได้ลุกขึ้นต่อสู้ ไม่ได้ทำสงคราม แต่ถึงเวลาพระเจ้าก็ช่วยเขาออกจากประเทศอียิปต์อย่างไม่คาดหมายอย่างไม่คาดฝันเขาน่าจะภูมิใจที่เขาภูมิใจมากสุดก็ภูมิใจกับพระเจ้าที่เขาเชื่อที่เล่ากันต่อๆมาตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่สมัยของยาโคบอ่ะเพราะยาโคบเป็นคนนำเข้ามาใช่ไหมตั้งแต่สมัยของยาโคบจนถึงสมัยปัจจุบันที่เขาได้รับการช่วยกู้ออกมาจากการเป็นทาสของอียิปต์และมันเป็นขวัญเป็นกำลังใจของเขาว่าการที่เขาเชื่อในพระเจ้านั้นนะเขาไม่ผิดหวังเพราะพระเจ้าไม่เคยทิ้งเขาพระเจ้าดูแลเขาตลอดเวลานะฮะและสิ่งที่เขาทำพิธีปัสกาหรือพิธีระลึกถึงหรือพิธีเขาเรียกว่าขนมปังไร้เชื้อเนี่ยเป็นการระลึกถึงความทุกข์ยากลำบากที่ จะออกมาจากประเทศอียิปต์เนี่ยออกมาอย่างเขาเรียกว่า กระทันหันน่ะ แม้แต่ขนมปังยังไม่ได้ปิ้งเลย นะฮะขนมปังไร้เชื้อมาจากการว่ามันไม่ได้ปิ้งก็เลยเอามาปิ้งกันแบบด้านๆงั้นแหละกินกันไปอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นการทำเพื่อระลึกถึงเป็นการจดจำถึงเป็นการเตือนใจ นะเรื่องที่เตือนใจนั้นเรื่องที่ดีที่จดจำเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องดีเสมอไปนะ เรื่องดีแห่งการจดจำบางครั้งเป็นเรื่องร้ายแต่เป็นเรื่องที่สมควรจำเพราะมันจะเตือนใจ นะฮะนั้นคำว่าเรื่องที่เตือนใจเนี่ยมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายเรื่องดีก็เตือนใจได้เรื่องร้ายก็เตือนใจได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องดีเสมอนั้นชนชาติอิสราเอลมีสองเรื่องปนเปอยู่มีเรื่องร้ายที่เขาต้องเตือนใจเขาว่าเขาต้องระวังที่จะไม่ทอดทิ้งพระเจ้าไป มีเรื่องดีที่เขาต้องจดจำว่าถึงอย่างไรพระเจ้าก็ไม่เคยทอดทิ้งเขาอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นอยากจะหนุนใจทั้งหลายว่าเรามีเรื่องอะไรที่ควรจดจำบ้างล่ะ และขณะนี้ เรามีเรื่องอะไรที่เรา ไม่ควรจดจำแต่ไปจำมัน เราลองมาทบทวนซิว่าเรามีเรื่องไหนมากกัน ถ้าท่านมีเรื่องที่มีควรควรจำและยังจำอยู่ทิ้งไปได้ไหม แต่เรื่องใดที่ท่านไม่เคยจำมันเลยแต่เป็นเรื่องที่ควรจำเรียกเอากลับมาได้ไหมเอากลับมาจำใหม่เพื่อจะทำให้ท่านเกิดความภาคภูมิใจเพื่อจะทำให้ท่านเกิดมีกำลังใจเพื่อเป็นการเตือนสติท่านในการดำเนินชีวิตต่อไปเพื่อจะก้าวไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้าโดยเหตุนี้สิ่งที่หนุนใจเราควรจดจำไว้ในชีวิตเราเพื่อเป็นการผลักดันการจดจำเรื่องดีๆที่เป็นเรื่องภาคภูมิใจเตือนใจเนี่ยมันจะผลักดันชีวิตเราก้าวไปสู่ความสำเร็จ ในก้าวต่อไป ขณะเดียวกันก็ยังเป็นเรื่องที่เป็นตัวอย่างกับคนรุ่นต่อๆไปด้วยนั้นขอพระเจ้าทรงนำและให้เราที่จะเลือกจำในสิ่งที่เราควรจำร่วมใจฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระเจ้าอวยพรทั้งหลายมีปัญญามีความเข้าใจเลือกจำในสิ่งที่ควรจำอะไรที่ไม่ควรจำอย่าให้เราจำขอพระเจ้าเมตตากรุณาช่วยด้วยเพื่อทั้งหลายจะมีการกลั่นกรองที่ดีสรรเสริญและขอบคุณในความรักของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ มีเรื่องอะไรในชีวิตของเราที่อยากจดจำบ้าง
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ เรื่องใดมีคุณค่า อย่ามัวช้าเร่งจดจำ พี่น้องครับถ้าคลิปนี้เป็นพรแก่ท่านกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์พระเจ้าอวยพรครับ